แรดิช ชื่อที่เยอรมัน Radieschen นะทุกคน Radieschen ดูแมง แมงมันมาลอยกินนี่ นี่ นี่ กินตรงนี้กัด โอ้ย จะมันแสบเนาะ เป็นหัวแล้วทุกคน ครู Ning หว่านไว้ 3 สัปดาห์ได้นะคะเนี่ย นี่เป็นหัวติดหัวแล้วนั่นนะ ได้กินแล้ว ส่ำนี้ก็กินได้แล้วค่ะ ใบถ้าเราปลูกเองเนาะ เราไม่ได้ฉีดยาก็กินได้นะ เอาไปแกงอ่อมก็แซ่บนะคะ เอาไปคั้นส้มผักก็ได้นะคะทุกคน เป็นหัวแล้วเนี่ย T Ning in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย ผักเขียวๆ ขึ้นมางามเลย ข้างๆ นี่ นี่สลัดนะคะ ผักกาดหอมบ้านเราเนาะ ครู Ning เอามาแบบ โอ้ย อยากกิน อยากกินเนาะ ครู Ning มักกินสลัดนะคะ ก็เลยเอามาปลูกเนาะ เดี๋ยวจะพาชิมแรดิช <laughs> หัวน้อยๆ ตะมุตะมิดู มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย แมงมันมดมันก็มากัด ว่าจะไม่มาแย่งกินซุแนวเนาะ ปลูกอันใดก็ได้ หัวน้อยๆ ตะมุตะมิ มันมีตูดสีชมพูด้วยทุกคน นี่ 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 ดู ตูดแตก แดกโป๊ะเลย มันจะรสชาติก็เหมือนพวกหัวไชเท้าเนาะ มันเป็นพืชตระกูลหัวนะคะทุกคน มันจะเป็น ถ้าใครยังไม่เคยกินเนาะ มันก็จะฉุนๆ หน่อย กินกับลาบแซ่บๆ กับตำส้ม ตำซั่ว บอกแล้วก็อยาก <laughs> สลัด งามเลยนั่นนะ ผักกาดหอมด้วยนะคะ บ้านเรา ครู Ning จะย้ายเอาไปลงแปลงใหญ่ครึ่งหนึ่ง สะระแหน่ก็งามงาม จังหน่อยมันสิแก่เด้อ เด็ดยอดมันให้มันไม่แก่ เด็ดยอดมัน นี่ ตอนนั้นมันแบบยังอ่อนๆ นี่มันก็จะเริ่มเผ็ดมากขึ้นนะคะ นี่ นี่ มันมีมดมีแมงมาเจาะได้ เห็นบ่เนี่ย โอ้ย กินนำซุแนว อันผักยกนะคะ เวียกหลายแท้ๆ ทุกคน เวียกหลาย <laughs> จะว่าเพาะหยังกะดอกกะเดี้ย อันนี้เบิ่ง ถ้าแยกเนี่ย แยกเวลาร้อนๆ เนี่ยเป็นสิละเหี่ยว เอาไปหลายต้นแล้วล่ะพริก นี่ก็โหระพาจะลงจะแยกอีกนะทุกคน เพาะไว้หลายๆ นะคะ ที่จริงแยกไว้เยอะแล้วนะ นี่สุกินีแตงกวานี่จะเอาไปลงสวน เอาไปลงแล้วกระถางหนึ่ง โอ้ มันคือหลายแท้ <laughs> โอ้ นี่ฟักทองก็จะเอาไปลงสวนนะคะ นี่มะเขือม่วง มะเขือม่วงยาว มะเขือหยาดทิพย์ โน่นพริก พริกเม็ดใหญ่ มีแต่พริกแซ่บๆ นะคะ ผลมาหลายแต่พริกก็ได้ อันนี้จะเอาไปลงแปลง เดี๋ยวทำแปลงก่อนนะคะ ก็พาดูผัก โอ้ มะเขือเปราะหยาดทิพย์ ทุกคนจ้า เมล็ดครู Ning หมดเนาะ หยาดทิพย์ แต่มะเขือตอแหลเนี่ยว่าเกือบ 100 ต้น ปีนี้ตอแหลคักๆ โอ้ย นี่กะพง นี่กะพริก พริก พริก โอ้ย มะเขือตอแหลหลายหลายพุ้นน่ะ ปีนี้คือสิเป็นคนตอแหลแล้ว มากินแต่มะเขือตอแหล จะได้จะพากันตั้งชื่อตอแหลแล้วเนาะ อันนี้กะเพรานะคะ ยังต้นเล็กๆ อยู่ ดู จากกระถางเล็กๆ ครูหนิงใส่กระถางใหญ่ สวยละ พิทูเนีย <laughs> ดูลินนี่ เออ ลินนี่น่ารักอยู่นู่นนะ นอนกะดินกินกะทราย อนาถา ลูกแม่หนิง นี่ค่ะทุกคน พริกช่อ อันนี้กะเพรานะคะ พุ้นนะ กะพงกะเพรา พุ้นนะ โอ้ย อันนี้ตอแหลค่ะ อีตอแหล <laughs> มะเขือตอแหลครูหนิงหลายหลาย ทุกคน ยังบ่เบิดนะคะเนี่ย แยกยังบ่เบิด หลายโพดโพ แตงล้านค่ะทุกคน เพาะแป๊บเดียวก็ใหญ่ โอ้ สิได้เงินล้านละไปนี่ กินบักแตงล้านบ้านเฮาเด้อ นั่นคือฟักแม้ว พุ้นน่ะ บักหลายต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟักแม้ว 10 ต้นทุกคนจ๋า ครูหนิงปลูกปีที่แล้วสองต้นได้ตั้ง 60-70 หน่วย ปีนี้ 10 ต้น บาด สิบ่ได้ขายซะบ่ มันหลาย โหระพาค่ะ พริกชงพริกช่อ หลายอย่าง อันนี้ดอกพิทูเนีย งามงามทุกคน ครูหนิงชอบผักพิทูเนีย เห็นผักแล้วก็อยากร้องเพลงนี้ทุกคนจ้ะ อยากหลับตาอยู่ตรงนั้น ทำได้แค่นั้น หลับตาแล้วก็ตื่นมาให้มันแล้วเลย แบบว่าหลับตาแล้วลืมตาขึ้นมาแล้วทุกอย่างอยู่บนสวน โอ้ย เว้าไป ไปเบิ่งแปลงนู่นค่ะ คนจ๋า เห็นผู้บ่าวไหม ผู้บ่าวนอนอยู่เปลน่ะนะ พ่อ ไปจีบผู้บ่าวก็นะ ผู้บ่าว มักผู้บ่าวฝรั่งพุ้นน่ะ จอบซะบ่ <laughs> โอ้ย วิสทีเรียก็จะร่วงแล้วนะคะทุกคน มันเป็นพิษนะทุกคน มันร่วงลงใส่หญ้า แล้วมันทำให้หญ้าตายตรงบริเวณนั้นนะ อย่าไปเก็บกินเด้อทุกคนจ๋า วิสทีเรียเนี่ย ดูสวยงามแต่ว่าเป็นพิษนะคะ นี่อีกหนานหนึ่ง <laughs> ภาษาอีสานก็จะเอิ้นหนานหนึ่งนะคะ อันนี้แปลงหนึ่งเนาะ ก็จะมีผักกวางตุ้งฮ่องเต้ ผักช่อยนะคะ แล้วคะน้านะคะ แล้วก็สลัด สลัดไม่รู้จะโตหรือเปล่านะคะ เพราะว่านกน้อยมันมาจิกใบแม่ทุกคน ครูหนิงสิได้กินบ่พุ้นล่ะ อันนั้นผักกาดดอกค่ะ อันนั้นผักชีหอมค่ะ นี่คะน้า ครูหนิงหว่านไว้แบบว่า แปลงมันทำเสร็จแล้วเนาะ ที่จริงจะเอาปลูกพริกนะคะ แล้วก็ปลูกแมงลักเนาะ เดี๋ยวตรงนี้จะเอาลงซูกินี สวนสดชื่นสดชื่นทุกคน ตามโขดหินนี่ก็สตรอเบอรี่เด้อ ทุกคน สตรอเบอรี่ เดี๋ยวครูหนิงจะต้องหลังจากทำคลิปเสร็จแปลงนี้จะต้องพรวนนะคะ แล้วก็จะเอาพริกมาลงนะทุกคน บางต้นมันใหญ่พอลงได้ แล้วก็อากาศมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็อุ่นดีนะคะ จะเอาพริกมาลงแล้ว โอ้ย มีแต่งาน มาซอยครูหนิงนะ ผู้บ่าว มาซอยแน่ผู้บ่าว <laughs> แปลงใหญ่ๆ ใหญ่ๆ อยู่ตรงนู้นนะคะ แปลงใหญ่เนาะ สดชื่นไหมทุกคน จะทุ่มหนึ่งแล้วเด้อเนี่ย จะทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ Zitronenmelisse นะทุกคน มันจะเป็นใบหยาบๆหน่อยนะคะ มันเหมือนไปทางกลิ่นตะไคร้นะคะ แล้วก็แต่คล้ายสะระแหน่นะคะ กินได้นะคะเนี่ย มันมีขายด้วยนะ ซื้อมาปลูกต้นเดียว ถ้ามันแก่แล้วร่วง มันก็เมล็ดมันก็จะขึ้นมา โอ้ย เต็มสวนเลย นี่ กลิ่นมันไปทางตะไคร้ครึ่งๆ แซ่บ เอาไปใส่พล่า เอาไปแบบพล่าหมู ถ้าเวลาต้มนะ หรือต้มเอาไปแทนตะไคร้ก็ได้นะคะนี่ ตากแห้งไว้เอาไว้ใช้ก็ได้นะ ดมมั้ง คือตะไคร้ได้แหละนะคะ เขาก็เลยเรียกว่า Zitronenmelisse มันคล้ายๆเลมอน เลมอนไปทางนั้น เขาก็เลยเรียกตะไคร้บ้านเราก็เรียกว่า Zitronengras เนาะ นั่งงงในดงสวน ทุกคนงานเยอะมาก แล้วก็ครูหนิงอัดคลิปไว้เยอะเลยนะคะ คลิปทำกับข้าวว่าจะลงให้ดู ครูหนิงทำกับข้าวไปบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะ ทำไก่อบ ไก่อบแบบย่างเหมือนบ้านเราแซ่บแซ่บ เดี๋ยวจะลงให้พาทำไปด้วยกันเนาะ ผักพง เพาะผักอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ใครเพาะอะไรไม่ขึ้นนะ คอมเมนต์ถามได้นะคะ ครูหนิงก็บางอย่างไม่ขึ้นนะ เพาะอะไรนะไม่ขึ้น มะระขี้นกก็ไม่ขึ้น แล้วก็อะไรนะ มะระอะไรนะ ใส่ก๋วยเตี๋ยวไหม <laughs> เออ มะระ เออ มะระ มันไม่ขึ้นให้อ่ะ แต่ว่าอย่างอื่นก็มีหมดแล้วนะคะ ก็มันเยอะเต็มสวนแล้วทุกคนจ๋า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ครูหนิงไปทำแปลงต่อนะคะทุกคน งานเยอะมากเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย มีความสุขมากมาย ขอบคุณที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany ด้วยค่ะเด้อ มีความสุขหลายๆ ค่ะ บ๊ายบาย